ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในความทรงจำ
実況
ทั้งเรื่องความสนุก
ワールドサッカーファイティングイレブン。
ความคิดถึง ในช่วงเวลาที่เกมออก ใครเข้าไปเล่นในร้านเกมเนี่ยรับรองว่าต้องเจอคนที่เล่นเกมนี้อยู่แบบไม่เว้นวันเลยค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาย้อนเวลารีวิว ซูเปอร์แฟมิคอม ตอนที่ สี่สิบห้า Jikkyou World Soccer Fighting Eleven ค่ะ ตำนานฟุตบอลในร้านเล่นเกม ประเภท Sport ผู้พัฒนา Konami ปีที่วางจำหน่าย หนึ่งเก้าเก้าห้า
あの実況ワールドサッカーがパワーアップして新登場。
クロスに上げた。ヘディング入った。ゴールゴール。
世界レベルでゲームしようぜ。実況ワールドサッカーツー。
From Konami.
หลังจากที่ Konami นะคะ ได้ประสบความสำเร็จใน Perfect Eleven ต่อมานะคะก็มาอีกออกเกมในซีรีส์เดียวกันด้วย Fighting Eleven ในเวอร์ชัน ยู เอส เอ เนี่ยก็จะถูกเรียกว่า International Superstar Soccer และ International Superstar Deluxe ตามลำดับค่ะ
実況ワールドサッカーファイティングイレブン。
เนื่องจาก Perfect Eleven นะคะ เป็นเกมฟุตบอลที่เล่นสนุกแล้วก็สมบูรณ์มากอยู่แล้วนะ
ここ日本スタジアム、
ในช่วงยุคเก้าสิบ
ウズベキスタン対ユー のキックオフ。
Fighting Eleven เนี่ยจึงยกระบบการเล่นมาทั้งหมด
左にエンドを取ったユーエーイー、
เพิ่มความเร็วเกมขึ้นมานิดหน่อย
右にエンドを取ったウズベキスタン。
แล้วก็ใส่เสียงพากย์ ทีมสนามแล้วก็รูปแบบการเล่นให้มันเยอะขึ้น
かわされた、まだ倒れている。キックオフ入った。
มันก็เลยทำให้สนุกมากขึ้นไปด้วยค่ะ
イエスイエスイエス、ゴール決めました。じゅういちばんウズベキスタン先制。どうです今のプレーは。
完全にフリーでしたよ。
ความยากให้ เจ็ด เต็ม สิบ นะคะ ระบบการเล่นของเกมฟุตบอลซีรีส์นี้เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยากเลย ถึงการเล่นกับคอมเมื่อเทียบกับภาค
あっとファウルがありました。
ええ、完全に後ろからでしたね。
ที่ผ่านมา คอมเนี่ยจะเก่งกว่าเดิมแต่โหมดการเล่นเนี่ยก็มีให้เราเนี่ยเลือกปรับระดับได้ค่ะ
あっと出ました。ウズベキスタンろくばんイエローカード。
ความสนุกให้ สิบ เต็ม สิบ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในความทรงจำ
シュート、イエスイエスイエス、
ทั้งเรื่องความสนุก ความคิดถึง ในช่วงเวลาที่เกมออกใครเข้าไปเล่นในร้านเกมเนี่ยรับรองว่าต้องเจอคนที่เล่นเกมนี้อยู่แบบไม่เว้นวันเลยค่ะ
決めました。にじゅうばんウズベキスタンダメ惜しい。どうです今のプレーは。
調子いいですね。
ハットトリック達成。
เกร็ดเพิ่มเติม ซูเปอร์สตาร์ของจริงเนี่ยที่มีอยู่ในเกม ในเกมนะคะก็มีการจำลองซูเปอร์สตาร์นักฟุตบอลของจริงเนี่ยลงมาในเกมด้วยนะคะ เช่นโรเบโต บักโจจากอิตาลี ในเกมเนี่ยทีมอิตาลีผู้เล่นหมายเลขสิบเนี่ยจะมีหางเปียเหมือนบักโจนะคะ แต่ว่าในเกมเนี่ยจะใช้ชื่อว่าโจวานนี่ค่ะ เนื่องจากไม่ได้ลิขสิทธิ์นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีนักเตะคนอื่นๆอีกเช่น ฟาบิซิโอ ลาวาเนลี่ อิตาลี ตัวหัวงอกนะคะ คาร์ลอส วาเดลามา โคลัมเบีย ตัวหัวฟู กาเบียน บาติสตูตา อาร์เจนตินา ตัวผมยาวนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ポルトガル優勝。